สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาวัดป่าวังน้ำเย็นอีกรอบหนึ่ง กราบไหว้ขอพรปีใหม่กันนะทุกคน ญาติธรรมเยอะแยะมากมาย เหมือนปีนี้เป็นปีใหม่ นำขอทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออไม่เขียนซื้อให้ยายเนี่ย ว่าเฮาเห็นแล้ว ให้ยายไปซื้อที่
เขียนให้ยายแน่ มานำกันบ่
เดี๋ยวสิเขียนให้
เอาเขียนเขียนเขียนให้เรา
นี่อยากทำบุญ
เขียนให้ยายเด้อเขียนซื้อยายแล้วก็นามสกุลพร้อมครอบครัวเลยก็ได้ เขียนพร้อมครอบครัวเลยก็ได้ค่ะ ค่ะเขียนแล้ว
จ้ะ
ยอดนี่แม่ยอดนี่มันเต็มดีเด้อแม่เด้อเขาจะได้สร้างพญาน้ำกัน ค่ะจำนวนหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ อีแม่เดี๋ยวถ้าไปหยอดตู้มองพระนั่ง
หยอดตู้ยายไปให้ป้าเขียนนั่นแหละ
จำนวนหนึ่งไร่บ่ค่ะ
เดี๋ยวปัจจัยไปหยอดตู้นะคะ เอาธงประกาศ
จำนวนหนึ่งไร่ใช่ไหมคะ
จำนวนเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ
อ๋อ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยตารางวาค่ะ
ตารางว่าละบาท
เอาอีแม่เอาไปนี่แม่
อันนี้ไปหยอดน้ำ
ไปหยอดเอาอันนี้ไปให้เพิ่นอ่านแล้วก็ถือกลับบ้านเอาเงินหยอดหัน
และคุณแพทองจากกลับพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาแล้วโฉนดด้วยลูก
เขียนชื่อใส่หนีบ่ค่ะ
แม่นค่ะนั่นแหละ
อนุโมทนาสาธุคุณกับคุณปราโมท
อยู่อยู่เดินไปต้นมะขามนะคะ อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
แสนชุมพลอีกหนึ่งร้อยบาท
ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
อนุโมทนาสาธุคุณกับคุณแม่
สิแต่
จ้าจ้าเถอะ
นี่ยังไม่กะลั่น
พร้อมครอบครัว พร้อม พร้อมครอบครัวนั่น
ของครอบครัว
คอยหากระเป๋า <laughs> เออบ่คอยหากระเป๋าก็เอากระเป๋ามาใส่เงิน โอ้ยข่อยคือเป็นเฮี้ยงเถอะเงิน ไอ้นุ่นไปแลกให้ ก็รับอาสาไปแลกให้ว่าบ่มี เงินอะไร เชิญค่ะ ไปหยอดตู้ค่ะ
ทุกคนนะคะ มาทำบุญซื้อที่ดินวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะทุกคน ซื้อโฉนดที่ดินร่วมทำบุญถวายวัดป่าวังน้ำเย็นขอบคุณนะคะ ให้ลูกหลานร่ำรวยมีเงินมีทอง ตารางวาละหนึ่งบาทหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ ร่วมทำบุญวัดป่าวังน้ำเย็น ขอบคุณทุกคนนะคะ
เป็นด็อกเตอร์นะลูกเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ร่วมทำบุญตารางวาละหนึ่งบาท
ว่าเขียนให้จักใบเนี่ย พี่มิงกับพี่เหมย
เอาคือว่าเจ้าของเฮ็ดแล้ว
บ่ค่อยของเด็กหน่อย
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณวาสนา คุณทศพลโสดาวันและเด็ก
ชื่อว่าหยัง
วิชุดากับพิริสา
หญิง นัท นัทวดีและเด็กหญิงนัน
พี่ลิสาแต่ อะนะ
นันทนัท
คุณน้ำคุณเขียนได้ปะ
อีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อย
โอ้เจ้าไรอยู่
ก็เอาก่อนสมมุติใหม่แต่ไลฟ์บ่ได้ไลฟ์เว้าได้
ตารางวาอนุโมทนาสาธุ
อันนี้เป็นวิดีโอซื่อๆ
บอค่ะบอ
อืมให้เขียนให้
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณกนกพล
เอาพ่อ ไปให้เพิ่นไปยืนเพิ่น
พ่วงมูลและครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา
เพื่อเพิ่นอ่านบ่ถูกเพื่อเพิ่นอ่านบ่ถูกซื้อให้เพิ่น
เขียนเลยค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญ
อ่าน
เขียนเขียน
โอ้ยหนูก็อยากจะอยู่ในกุศลนะลูก
แผนกเขียน วิชุดา
เด็กหญิงบ่เด็กหญิงไหม
นางสาว
นางสาวอะนะ นส
วิชุดา
เด็กชายธนวัฒน์
สุดา
ดอนกันหาอีก
พิริสาพ่อพันธุ์สระอิ
พ่อพันธุ์
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาสาธุโตขึ้นได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกเด้อ
รอเรือสระอิสอเสือ
อย่างน้อย
เรียนจบออกมาได้เป็นด็อกเตอร์สาธุสาธุเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปด้วยเถิดสาธุ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณอริสพร
อิสรีพร
คุณอิสริพรและคุณธีรวัฒน์ปาละโขพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาอนุโมทนาสาธุบุญสาธุขอบุญบารมี
ค่ะ สาธุรวยรวยปังปังยูทูบปังปังนะคะ
หลวงพ่อโสจันโทสัพปัญโย
เอฟซี หลายบ่ค่ะ
ห้าพันของแฟนน่ะเพิ่นเก้าพัน
เจ้าโคกวัด นะคะที่ร่วมทำบุญ
จะหมื่น
ที่มา
ถวาย
หนึ่งแล้ว
วัดมื้อนี้
ที่ดินแห่งวัดป่าวัง
ที่มา
หลาย
น้ำเย็น
วัดมื้อ
อยู่ค่ะ
ในวันนี้จงมีสุขภาพร่างกายแข็ง
นี้อ๋อหลายหม้อง
จั่งใดค่ะ
แรงเดินทางไปไหนมาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ที่ที่ว่าบ่เอฟ ซีมื้อนี้ทางเฮาไล่ไปสิเขา
อนุโมทนาสาธุบุญ
ก็มาทีละสี่ห้าสิบแต่จริงๆเรามี เอฟ ซี ห้าพันสี่พันห้า
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณวิ
อ๋อ ได้เดือนหนึ่งหลายบ่ค่ะ
แต่มัน อันของบ่ทันได้หลายดอกค่ะ
พินิสาและ
ของแฟนน่ะได้แล้วแต่ของหนูยังบ่ได้
น้อยของครอบครัวอีกหนึ่งร้อย
เราไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์ไงทำเสริมทำลงไปเรื่อย
อ่า อ๋อจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ของแฟนได้อยู่
ไปขึ้นข้างบนเลย
เก็บสิพ่อ
ขึ้นข้างบนเลย
ขอบคุณนะคะ
โบสถ์โบสถ์โบสถ์นะคะอันนี้โบสถ์ค่ะ
ร่วมทำบุญถวายที่ดินสร้างพระใหญ่
อุโบสถ
ร่วมกันบุญวาสนาเป็นบารมีได้ร่วมสร้างพระใหญ่กับท่านเจ้าคุณ
อุโบสถ
โบสถ์ไม้ตะเคียนทอง
แห่งวัดป่าวัง
โบสถ์ไม้ตะเคียนทองราคาสร้างเท่าไหร่นะคะ
มา ยูทูบห้าร้อยกว่าล้านบาท
ไม่ไม่ลงมาแล้ว
สองร้อย
สองร้อยเอ็ดล้านค่ะ
สองร้อยเจ็ดล้านศาลาไม้ตะเคียนทองนะคะ อ่านราคาสร้างสองร้อยเจ็ดล้าน ไม้สักทองแท้นะคะทุกคน ตะเคียนทอง ไม้ตะเคียนทอง ศาลาใหม่ของวัดป่าวังน้ำเย็นจ้ะพี่น้อง มาหลายรอบแล้วก็ไล่แน่บ่ไล่แน่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นวิดีโอเนาะ
ก็ขึ้น
ฝากทุกคนพาพี่ๆ
ศาลาไม้ตะเคียนทองมูลค่าสร้างสองร้อยกว่าล้าน
มายายกับแล้วก็นี่บ่าวธง สองร้อยเจ็ดล้าน ตะเคียนทองแท้ ไม้แท้ๆสะอ่อนบ่พี่น้องแล้วเบิ่งบ่แม่นน้อยๆเด้นี่แล้วเบิ่งคนตัวใหญ่ๆก็น้อยไปเลยสำหรับเสา กอดสี่คนก็บ่หุ่มพี่น้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเรื่องความอลังการเบิ่ง บ่าวธง มานำกัน บูชาดอกไม้นะคะ บูชาดอกไม้ เงินไม้ทองทำบุญบูชาธูปเทียน
บูชาดอกไม้ก็ได้
เป็นสดหรือว่าเป็นคลิป
สด
นะ ถ้ามีคนเม้นเยอะๆมันก็จะโอเค
ว่างหันสิบเก้าคน
ไม่เม้น
อืมลงมา
ถ้ามีคนเม้นสองสามคนมันก็จะเยอะแล้ว
ลงมาสี่
สาธุนะคะทุกคน มึงเจ้าของ สาธุค่ะรวยๆปัง
มีบ่ล่ะ
ๆยี่สิบบาท
มาเลย
เอาพ่อไม่เอาดอกไม้อ่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นดอกไม้เงินกับดอกไม้ทองนะคะทุกคน อันเป็นดอกไม้ที่แบบเวียนเนาะ เป็นศาลาไม้สักทอง เราไม่ได้ถ่ายรูปแต่เราถ่ายวิดีโอ
ข้างหน้าปกใช่ไหม
ฮะ
ข้างหน้าปกบ่ล่ะ
แม่น
ซื้อเพิ่นอยู่ใกล้ๆเด้อล่ะ
พระนาคปก
เทพประทานพร เทพประทานพรไม่ใช่พระนาคปก ยายฝากหน่อยเด้อ เอาคือบ่เป็นทางคุณ
ไปออกมาแล้ว
บ่แม่นแบบว่ามันแหงนใกล้ถ้าไปใกล้มันสิบ่เห็นชัด ตั้งไว้ไกลๆตั้งไว้นี่ล่ะบ่เป็นหยัง
กล้องวูบว่าวูบว่า
เป็นหยัง กล้อง
ปรับอัตโนมัติ
สัญญาณไง
ใช่สัญญาณไม่ได้เป็นอะไร
ใกล้ๆเท่านี้ เห็นเห็นชัด
มันโฟกัสเอง
หน้าจอมันสิใหญ่มันสิเห็นรูปชัด
คนนะคะทุกคน
มีสิบนาทีพอแล้ว
จ้า
นี่เอาที่นี่นะครับพี่น้อง
มากราบไหว้ขอพรเทพประทานพรในศาลาไม้สักทอง สร้างตึกนี้อันอาคารนี้ประมาณสองร้อยเจ็ดล้านเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกแล้วพี่น้อง ตามราคาจริง
สองร้อยกว่าล้าน
สองร้อยเจ็ดล้านแมน ไม้สักทองไม้ตะเคียนทอง
รู้ตอนไหนร้อยหกสิบเจ็ดเลย
ก็คนเขาไหม
เขาเขาออกอะ
เขาเข้าแต่เขาไม่เม้นถ้ามีคนเม้นได้ห้าร้อยเขาได้ห้าร้อยแล้วนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ใกล้ๆบัว
กดไลค์กดแชร์แม่โบต้าด้วย ห้าพี่สาวพี่เคยแล้วก็ย่ายแล้วก็น้องพักกันมานี่ คนเก็บบักท่านเนี่ยเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่โบต้าด้วย เราไปขอพรกัน ดูหน้าจริงดูไม่ได้เลยเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดตั้งไลฟ์สดตอนขอพร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบาย ดอกไม้ เป็นดอกไม้ที่บูชาเวียนเนาะพี่น้องก็หลายแฮง เกรงใจเขาเลย ขอบคุณนะคะ